ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมนะครับมีกล่องบริจาคนะครับ ก็สแกนแล้วก็บริจาคให้ครอบครัวน้องเมฆได้เลยนะครับ ผมกับน้องเมฆก็เล่นละครด้วยกันมาสองสามเรื่องนะครับ เรื่องโทน เรื่องอติตา อ่ะศิลปินท่านต่อไปเลยครับ รอคอยกันแน่เลย ฟอร์ดศพชัยครับ
กอดแล้วกอด กอดกันกอดกัน กอดแล้วกอด อย่าหยุมกัน กอดมือ มือจะยุมหัว
เธอลำบาก เอ้า เธอสู้ ทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่ากลัวแล้วสู้กันมา เอามา เพราะคนที่ตก
เรียนเชิญค่ะ และท่านที่สามนะคะ เรียนเชิญคุณประดิษฐ์สมดังเจตค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท Masterpiece Organization จำกัดนะคะ และผู้จัดละครขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่เชงด้วยนะคะ ก็คงต้องเริ่มจากคุณหนุ่มแล้วกันนะคะพี่หนุ่มคะเล่าให้ฟังหน่อยว่างานในครั้งนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรคะ
ก็จริงๆงานในครั้งนี้เราก็ตั้งใจจะจัดขึ้นนะครับ ตั้งแต่วันที่พี่เมฆยังมีชีวิตอยู่นะฮะก็เริ่มกันตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภานะครับก็ตั้งใจว่าจะ จัดคอนเสิร์ตให้เขาเพื่อที่จะนำเงินไปช่วยในการ ค่ารักษา ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ดำเนินงานเรื่อยมานะฮะแล้วก็เราก็ ลงคิวว่าเออยี่สิบหกมีนาคมนะฮะคุยกับทางโรงเบียร์เรียบร้อยนะแต่สุดท้ายเนี่ยเหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับก็พี่เมฆก็เสียชีวิตก่อนอย่างที่ทุกคนทราบนะครับแล้วก็เหมือน เหมือนสคริปต์เหมือนบทละครเขียนไว้เลยก็คือว่าพอพี่เมฆเสียชีวิตนะครับวันฌาปนกิจก็คือยี่สิบห้ามีนาคมเมื่อวานนี้ก็พอ ก็พอฌาปนกิจเสร็จทำพิธีให้พี่เมฆเสร็จส่งพี่เมฆเรียบร้อยเมื่อเช้านี้ทางครอบครัวก็ไปลอยอังคารนะครับในแม่น้ำนะฮะที่จังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็ตอนเย็นเราก็จัดคอนเสิร์ตให้เขานะพอ ช่วงเวลาที่พี่เมฆเสียชีวิตวันที่ยี่สิบเนี่ยทุกคนก็โทรหาผมหมดเลยนะฮะมีทุกสายนะฮะถนนทุกสายก็โทรเข้ามาบอกว่าพี่ยังจะจัดอยู่ไหมคอนเสิร์ตยังจะจัดอยู่ไหมบอกว่าจัดสิเราก็ต้องจัดเหมือนเดิมนะฮะเราก็คุยกับทางพี่เบนนะฮะพี่เชงบอกว่ายังไงก็ต้องจัด สุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องช่วยเหลือครอบครัวเขานะครับแล้วก็ เรียกว่าก็เหมือนครอบครัวกันก็ต้องดูแลกันต่อไปจนเกิดวันนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ศิลปินทุกท่านก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ส่งใจกันเข้ามารวมทั้งผู้คนที่รักพี่เมฆทุกคนอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อยครับ น่ารักมากๆนะฮะทุกท่านเนี่ยโอ้ย เรียกว่ามากันจนล้นหลามอะโต๊ะข้างบนเนี่ยนะฮะเนี่ยฮะ ข้างบนเนี่ยบางทีนะฮะอาจจะไม่เห็นเวทีเท่าไหร่นะก็พยายามกันนะครับ อ่ะชั้นบนขอเสียงหน่อยเร็ว สุดยอดนี่สุดยอดพวกคุณสุดยอดมากครับหัวใจสุดยอด นะฮะ ทุกทุกด้านเลยนะครับทุกท่านเลยก็เป็นคนที่รักพี่เมฆทั้งนั้นเลยนะครับก็ที่มาเป็นอย่างนี้ครับคุณหนุ่ม
พี่เบนคะกล่าวอะไรสักเล็กน้อยไหมคะถึงความร่วมมือในครั้งนี้
ครับ ครับ โอเคครับก็ขอบคุณ
ค่ะได้ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้นะคะเพื่อรับมอบเงินนะคะโดยในลำดับแรกนะคะจะขอเรียนเชิญคุณนวทันนะคะพี่เบนของเราค่ะผู้บริหารบริษัท Super Rich Currency Exchange หนึ่งเก้าห้าจำกัดนะคะจะเป็นผู้มอบในลำดับแรกนะคะเรียนเชิญค่ะ เชิญค่ะเดี๋ยวเราถ่ายภาพกันสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นพี่เชงค่ะเป็นพี่เชงเป็นผู้มอบนะคะซึ่งคุณประดิษฐ์สมดังเจตผู้บริหารบริษัท Masterpiece Organizer จำกัดและผู้จัดละครนะคะก็ได้สนับสนุนการจัดงานทั้งหมดนะคะโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะเป็นจำนวน หนึ่งแสน บาทค่ะ ลำดับต่อไปค่ะจะเป็นเพื่อนๆศิลปินนะคะก็ขออนุญาตเรียนเชิญเป็นตัวแทนนะคะนั่นก็คือพี่หนุ่มคงกระพันธ์ค่ะพี่โรจน์คุณโจอี้กาน่าคุณหนุ่ยเชิญยิ้มรวมถึงคุณแชปวรากรนะคะแล้วก็จริงๆอยากจะขอเรียนเชิญศิลปินนะคะที่ยังอยู่ภายในงานของเรา
ในในช่วงนี้ขอเชิญศิลปินที่อยู่ข้างเวทีทั้งหมด
ค่ะ
มาในงานนี้เลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
โตโน่ครับเชิญเลยครับโดโด้ครับ อูธนาธรพี่หนุ่มเสกครับ
พี่จี๊ด
พี่จิ๊ดวสุนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเดี๋ยวเชิญโตโน่นะครับกับหนุ่มเป็นตัวแทนมอบให้กับเพื่อนๆศิลปินนะครับกับศิลปินมอบให้ครอบครัวนะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะยังมีศิลปินมากันอยู่ค่ะเชิญพี่พี่อูพี่เท่
เชิญเชิญทุกทุกท่านครับพี่มัมลาโคนิกครับ
เชิญให้หมดเลยนะคะ
อ่า นะครับ โตโน่ครับอ่า เท่อุเทนพรหมินทร์นะครับ อ่า
เชิญมาให้หมดเลยค่ะ
คิง The Voice นะครับพี่จิ้มชวนชื่นนะครับ อ่า พี่พี่มัมลาโคนิกฟอร์ดทรงไทยนะครับ
พี่ฟอร์ดค่ะ เชิญค่ะ
เก่งทัชยะนะครับศิลปินประมาณเกือบห้าสิบคนนะยังมีเดี๋ยวยังมี โจโจอี้บอยนะครับพี่ติ๊กชิโร่นะครับที่โทรมาแล้วบอกว่าเดี๋ยวยังไงก็จะมาร้องนะครับ เต้ทัดพงษ์พงษ์พัฒน์นะครับ พี่กบทรงศิษย์นะเชิญครับผู้ใหญ่อาวุโสสุดครับเชิญครับ
ตรงนี้ยังมาได้นะคะตรงนี้มาได้นะคะ
พี่เกลือครับกับครอบครัวนะครับ
ที่เห็นนี้ทั้งหมดนะคะเป็นตัวแทนศิลปินนะคะที่ได้มาร่วมกับกิจกรรมในครั้งนี้ รวมถึงทุกๆท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนด้านไหนเดี๋ยวช่วงท้ายยังมีศิลปินอีกหลายท่านที่อยู่ด้านล่างนะคะเท่าที่ทราบมาเดี๋ยวเราจะได้เชิญขึ้นมาถ่ายภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรียนเชิญค่ะพี่มัมเข้ามาได้เลยค่ะ เชิญท่านสื่อมวลชนค่ะ
พี่มัมลาโลกิจครับเชิญครับเชิญครับ
พี่มัมพี่มัมมาตรงนี้ได้นะคะ
อันนี้จะเป็นช็อตถ่ายรูปภาพหมู่ภาพเดียวในงานนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถจะรวมตัวกันได้อย่างนี้อีกแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ทุกคนก็จะร้องเพลงทีละคนทีละคนนะฮะ
พอครบไหมคะ ยังมีอีกไหมคะ
เด็กๆเด็กๆนั่งข้างหน้าแถวหนึ่งได้ไหมครับอ่าเด็กๆนั่งข้างหน้าแถวหนึ่งได้ไหมครับ
ใครรู้ใครรู้ตัวเป็นเด็กไปข้างหน้าเลยค่ะ
ใครรู้ว่าเด็กก็นั่งแล้วกันนะฮะ
<laughs> เชิญค่ะ โอเค ได้นะคะ สื่อมวลชน โอเคไหมคะ เฟรมนี้ได้อยู่นะ เห็นครบทุกคนนะคะเอาอย่างที่บอกนะคะ จริงๆเนี่ยหลังจากที่เราทำการมอบนะคะเงินให้กับทางครอบครัวของพี่เมฆแล้วนะคะ ก็ยังคงมีความบันเทิงจากศิลปินอีกหลากหลายท่านนะคะ ที่จะมอบให้กับทุกๆช่วง ซึ่งจะเป็นการมอบจากคุณวันนีสิริมงคลเกษม และคุณสุพิชาวุฒิเวียงธรรมจะเป็นรอบต่อไปนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะขอเรียนเชิญศิลปินทั้งหมดอยู่รอบมอบเลยไหมคะ
มอบเลยครับมอบเลยครับ
งั้นขออนุญาตนะคะ เรายังมีในส่วนของเงินจากคุณวันนีสิริมงคลเกษม คุณสุพิชาวุฒิเวียงธรรมนะคะ โดยเราได้ศิลปินนะคะที่เป็นตัวแทนในการคุณเปียกสมมาตรไพรฮิรานและคุณชมพูฟรุตตี้ค่ะ
อ่ะ
จะเป็นตัวแทนมอบเงินสดอีก
อ่ะเดี๋ยวเชิญพี่ไก่พี่เปียกนะครับแล้วก็พี่ชมพูเชิญครับ
ห้าหมื่นบาท ค่ะ
นะฮะเป็นตัวแทนนักแสดงมามอบให้จากคุณวันนีนะครับเชิญครับ เชิญครับเชิญครับ
เชิญเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการถ่ายภาพร่วมกันเลยนะคะ
อ่ะอ่ะด้วย
ศิลปินท่านใดยังยังไม่ได้ขึ้นมาบนเวทีเพื่อถ่ายภาพกับเราก็มาได้เลยนะคะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นการถ่ายภาพรวมศิลปินครั้งเดียวบนเวทีนี้นะครับวันนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ
เชิญถ่ายภาพได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับงานในครั้งนี้นอกเหนือจากศิลปินทุกท่านนะคะ เราต้องขอขอบคุณโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดง Exchange หนึ่งเก้าห้าจำกัดค่ะ รวมถึงบริษัท Masterpiece Organizer จำกัด ศิลปินทุกท่านและทุกท่านที่อยู่ที่นี่แล้วก็ให้การสนับสนุนมาอยู่รวมตัวกันณวันนี้นะคะ ก็ถือว่าทุกท่านเองก็มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือมอบเงินสนับสนุนในครั้งนี้อีกด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับรวมทั้งศิลปินบนเวทีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ หลังจากนี้หนิงขออนุญาตแจ้งไปถึงท่านสื่อมวลชนสักเล็กน้อยนะคะ
มามองฉันบ้าง เพราะทนกับความเฉยชาของเธอมานานแสนนานหรือว่าถึงเวลาหมดแล้ว ฉันรักเธอหมดใจ ทุ่มเทไปทุกอย่าง แต่ความหวังยังดูเลือนลอยไกลห่างออกไป ที่ทำไปทุกอย่าง แต่ไม่เห็นจะมีอะไร ที่เธอ ต้องการก็คงไม่มีวันนั้นที่เธอพอใจ หมดแล้ว ฉันรักเธอหมดใจ ทุ่มเทไปทุกอย่าง แต่ความหวังยังดูเลือนลอยไกลห่าง ไป แต่เธอไม่เคยมองเห็น
จังอยากตัวโตสูง จ้องมองแสนนาน พี่ชายคงเห็นยิ้มเดินมาไกล แล้วอุ้ม ขี่คอจนเกือบสูงจะเอาเป็นของเรา ร้องด้วยกันนะคะ ครั้งก่อน คอยคุ้มครอง คุ้มกลัวใครเขา สองพี่น้องค่ะ เยี่ยมมากๆเลยขอบคุณมากค่ะมือจูงน้องไป มองฟ้ากว้างใหญ่ ฟ้าคงไกลไป ที่คอพี่สูงแก่ ครั้งก่อนเธอ ร้องงอแงร้องไห้ พี่คนนี้ยังคอยคุ้มครอง น้อง กลัวใครเขา สองพี่น้องเดินไป น้องกับพี่ชาย จับมือจูงน้องไป มองฟ้ากว้างใหญ่ ฟ้าคงไกลไป ที่คอพี่สูงแ
ระหว่างที่เรารับฟังเสียงเพลงไปครับ จะมีก
กล่องนะครับกล่อง ของทางครอบครัวพี่เมฆวินัยไกรบุตรนะครับ
กล่องวิเศษนะครับอยู่ไหนใครถือกล่องวิเศษยกมือให้ดูหน่อยครับ
กล่องพิเศษตรงนี้ มีกล่องสามกล่องเดินรอบงานครับ ใครที่อยากจะช่วยสมทบให้สมทบทุนให้กับครอบครัวพี่เมฆนะครับถ้าเงินสดไม่มี
ครับผม
เรามี คิว อาร์ code สแกนให้ได้ตรงนี้
ไหนกล่องอยู่ไหนนะครับผมขอเห็นมือที่ถือผู้ถือกล่องไหนครับอยู่ตรงไหนบ้าง
ซึ่ง คิว อาร์ code นะครับที่สแกนเป็นชื่อบัญชีของคุณ ออนชัญญานะครับอรชยานะครับไกรบุตรก็คือเป็นของพี่เอ๋ภรรยาของพี่เมฆเลยนะครับ
เอครับ ครับผม
ใครที่อยากจะช่วยเหลือครอบครัววินัยไกรบุตรตรงนี้นะครับ เราจะมีศิลปินหนุ่มหล่อสาวสวยของเราครับ เดินกล่องรอบๆตรงนี้ในบริเวณตรงนี้ครับ
ครับผมครับเอาละครับและเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ
ครับ
ศิลปินเรามาออกข้างหลังเยอะมากเมื่อกี้เราเจอกันแล้วแล้วผมบอกเขาว่ากลุ่มนี้ทั้งสามคนเนี่ยเป็นกลุ่มยุค sixty เขาไม่ยอมรับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะเป็นยุคไหน sixty seventy eighty หรือ ninety นะครับก็ทั้งสามท่านนะครับเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตาและคุ้นเสียงเพลงของเขาทั้งสามคนเลยนะครับก็มีทั้งพี่ฟอร์ดนะครับ
ครับ แน่นอนครับ อ่า
อ่านะครับมีทั้งพี่เต้สวอน
มี ถูกต้องครับ
นะครับคนสุดท้ายที่ทุกคนต้องรู้จักพี่หนุ่มเสกนะครับ
ครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยครับ
แล้วว่าเธอนั้นมีใคร จะเสียใจสักเท่า ไหร่ แต่ก็เกรงใจฉันเอง คำ อย่ามายุ่งกับฉัน จะไปหาใครก็ไป อย่ามายุ่งกับฉัน ยังไงก็คงไม่ตายใจฉันยังทนไหวไม่ต้องมาปลอบโยนรู้ก็คงเท่านั้นอย่ามารับรู้ มันคงไม่ช่วยอะไร ใจที่เคยเจ็บช้ำก็ยังคงช้ำอย่ามาตอกย้ำ เพลงนี้นะครับผมไม่ได้ร้องมาสักสามสิบปีแล้วมั้งครับ ไม่ได้ร้องเลยนะ ไม่รู้จำได้ป่ะ อย่ามายุ่งกับฉัน จะไปหาใครก็ไป อย่ามายุ่งกับฉัน ยังไงก็คงไม่ตาย ไม่รู้ก็คงเท่านั้นอย่ามารับรู้ มันคงไม่ช่วยอะไร ใจที่เคยเจ็บช้ำก็ยังคงช้ำ ขอบคุณมากครับ สวัสดีนะครับ เพลงอย่ามายุ่ง เพลงอย่ามายุ่งกับฉันนะครับ เป็นเพลงที่ไม่ได้ร้องมายาวนานมาก ผมออกอัลบั้มตอนปี สามห้า นะครับ หลังจากที่เล่นคอนเสิร์ตเสร็จประมาณหกประมาณปีหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้ร้องเพลงนี้อีกเลยนะครับ วันนี้ก็ได้เป็นโอกาสพิเศษนะครับ ที่ได้มาร้อง แล้วก็ในงานพิเศษของของน้องเมฆนะครับ เราทุกคนก็เป็นคนที่รักเมฆนั่นเลย แล้วก็มารวมกันนะครับ แสดงความรักต่อเขา แล้วก็มาชื่นชมกับศิลปินหลาย ๆ ท่าน ทุกท่านนะครับที่มาให้เกียรติสละเวลามาร่วมงานของน้องเมฆนะครับในในวันนี้ ผมมีอีกเพลงหนึ่งมาฝากนะครับ ช่วยกันร้องดีกว่า กับความรู้สึกดี ๆ ที่มีให้กันตลอดเวลานะฮะ
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วมันเปลี่ยนแปลงเดินตามเธอไป นึกถึงคำคืนนั้นทุกวันดี หรือบางทีจะร้องไห้ ต่างคน สุดใจจะไป เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันจะเจ็บช้ำ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน ฝนที่ตก หนาวถึงคน ยังอยาก เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ อย่าลืม เยี่ยมมาก
ยอมให้เธอ ทุกอย่าง ไม่จากไปไหน เพราะในใจ ว่าเธอไม่เคยไกลห่างจากใจฉัน แม้นานแสนนานที่ฉันได้จากไป ขาดเธอคนเดียวทุกอย่างหมดความหมายทุกลมหาย
มีรักผูกพัน และนี่คือวันที่ดี ให้ฉันต่อไปจากนี้ ทุกสิ่ง จะยอมให้เธอ ทุกทุกอย่าง ไม่จากไปไหน เพราะในใจ เฝ้ารำรอเธอไม่เคยไกลห่างจากใจฉัน แม้นานแสนนาน มีฉันได้จากไป ขาดเธอคนเดียวทุกอย่างหมดความหมายทุกลมหายใจ นะครับ น้องเมฆนะครับก็เป็นผู้ที่ทำให้พวกเราได้มาเจอกันในวันนี้นะครับถึงแม้ตัวน้องเขาจะ จากแล้วแต่ว่าผมเชื่อว่า สิ่งดีๆแล้วก็ที่อยู่เนี้ยเขารับรู้แน่นอนนะครับ เพลงต่อไปนะครับขอมอบให้กับ ท่านที่ อายุเกิน ห้าสิบ ใครอายุเกินห้าสิบบ้างนะครับ ไหว <laughs> ผมขอ ผมขอไม่ถามนะครับแต่ ถ้าเกิน ช่วยกันร้องเพลงนี้นะครับ เฉพาะคนที่เกินนะ อยากให้เห็นว่าร้อง ยอมตายเพราะเป็นเธอ อย่างไรทนได้เสมอ อย่าร้องไห้ เสียน้ำตาหากจะรักเขา ก็ สักคน มันแต่ รักเดียว ตรงนี้ที่เธอไม่ไปไกลแล้วใจ จะหยุดทั้งใจ ไว้ที่เธอ อยู่ตรงนี้ที่เธอ เพราะเธอที่ฉันเจอ คนที่ให้เรารักกัน และให้ฉันได้พบเธอ ไม่ไปไกลแล้วใจ
จะหยุดหัวใจไว้ที่เธอ หยุดตรงนี้ที่เธอ รอเธอให้ฉันเจอ คนที่รักฉันหมดใจ เหมือนคนสร้าง ไม่ได้ตั้งใจ ทิ้งให้เรา ทนเหงาอยู่เรื่อยไป ฝ่าพายุร้าย ไปตามลำพังเลือกทางเดินที่คิด และหวัง หากแม้ต้องพัง ก็ยังยอมทน ฝืนชะตา ที่แสนสุดแต่ใจ จะไขว่ คว้า สุดแต่ใจ จะไขว่ คว้า สุดแต่ใจ จะไขว่ คว้า
ครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆศิลปินทุกคนเลยนะฮะ ได้รู้วินาทีสุดท้ายแล้วก็ไม่ปฏิเสธเลยว่าหนุ่มบอกพี่พี่ร้องมาช่วยเมฆไหมผมเฮ้ยช่วยเมฆเหรอเอาเลยเต็มที่เลย ไม่เคยร้องนะแต่ว่า พี่ต้องซ้อมหน่อย ก็ ก็ต้องรีบมาซ้อมวันนี้ได้มีโอกาส run through ต้องขอบคุณ backup พี่เก่งมากๆขอขอเสียงปรบมือให้ backup หน่อย นะ คือ ถ้าไม่ได้ backup นี้คงไม่รอดนะฮะเพราะว่าไม่ได้ร้องนานจริงๆแต่ก็ด้วยด้วยความยินดีแล้ววันนี้ก็ ถือว่าขอบคุณเพื่อนๆศิลปินทุกคนขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้เอ่อเสียสละเวลาอันมีค่าแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับ Family ของเมฆนะครับ ผมเห็นครอบครัวแล้วผมดีใจแทนนะครับว่าอย่างน้อยเนี่ยมีคนรักเขามากจริงๆนะฮะแล้วก็ งานในวันนี้ถ้าไม่มีพวกพี่ๆเนี่ยก็คงจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ ถือว่าผมมอบเพลงนี้ให้กับพี่ๆทุกคนแล้วกันนะครับเพราะว่า เป็นเพลงประจำตัวนะฮะก็ถือว่า ขอบคุณมากๆที่มาเป็นกำลังใจให้และโอกาสต่อไปก็ถ้าถ้าผมมีโอกาสได้ร้องอีกก็จะมานะครับก็ฝากเพลงเพลงนี้ไว้ให้ทุกๆคนก่อนกลับบ้านคืนนี้ด้วย เชิญครับ
เรามากกว่า เป็นเพราะใจ เป็นเพราะใจเราอ่อน อ่อนแออยู่เสมอ เพียง
พบคนถูกใจ เก็บมาใส่ดวงใจฉันไว้ ฝันลมลมที่นั้น เพียงพบความผิดหวัง ได้แต่ปลอบปลอบใจตัวเองหวังอะไร มาใจเราก่อนอยากทำหัวใจขึ้นไป อยากตกแต่งดวงใจเล็กๆให้แข็งแรงพอจะทน ไหวพอแล้วพอพอฉันพอดีกว่า คิดไปเองทำให้ใจ
สุดยอด รอแต่เรานั้น เย้ เธอไม่เป็นเหมือนใคร เฮ้ รอรอเด็กดี รอรออดทนมีใจ เรา เราจะยอมท้อแท้เรื่องรัก ความรักรอดอของมันของเรา เขาไม่รอรอดอไม่รู้วิธี เขาสาวเยา ไม่เป็น ใครเป็นรอรอดอใจเขาทันที เห็นไหม ว่า คนไหนโบกมือขึ้นมาขอให้รวยรวยรวย เลย อย่างนั้น เยี่ยมนะโอ้ ให้เรา รักเธอนั้นแค่ โปรดทิ้งคน ใจ ถ้ามีชอบใครชอบใครชอบใครอย่างนั้น คนเดียว
วัน นั้น ฉันไม่เคยได้ถาม ว่าใจฉันมันคิดกับเธอเช่นไร เธอเองก็ยังมองข้ามฉันไป หัวใจฉันดู ก็เลยรู้ ที่มันตอบกลับมา ว่าใจมันเรียกเธอที่รักมันไม่หยุดรักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนคนกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักที่อยู่ลึกๆถึงที่อยากบอกเหลือเกิน
เราก็ยังเป็นวุ้นอยู่ยังไม่ยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในวงการบันเทิงแต่เราก็ติดตามผลงาน พี่เขาอยู่เนี่ยแล้วก็พี่หนุ่มคงกระพันก็ช่วยถามว่าอยากมาร่วมไหมเราก็ยินดีครับวันนี้รู้สึกดีใจและยินดีมากๆแล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ กรี๊ดให้บอยพิษณุอยู่นะ คือเรื่องของเรื่องอ่ะ ไปเล่นตลกซะเยอะ คนก็เลยคิดว่าเป็นตลกแล้วไม่ได้เป็นนักลงนักร้องอะไรกันละ เออไปทางตลกแล้ว พอหล่อก็ไปสู้คนอื่นเขาไม่ได้ก็ไปทางฮาแล้วกัน ผมหล่อไม่มากครับแต่ท่ายากผมเยอะมาก ขอดูหน่อย เขินมาอีกเพลงเถอะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะฮะวันนี้ฮะอีกสักหนึ่งเพลงครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีพิธีการ